ว ยีราฟอะไรเงี้ยนะครับแต่ว่าสีมันอ่อนซึ่งมันจะสกปรกง่ายแน่ๆแบบไม่ได้หมายความว่าอันนี้สกปรกยากนะแต่ว่ามันเลอะแล้วมันจะมองเห็นยากกว่าอะไรเงี้ย เพิ่งไปต่างจังหวัดมากลับมาแล้วก็ต้องรีบมาทำคอนเทนต์ให้เพื่อนๆดูกันเลยนะฮะ ต้องมา unpack ถ่ายคลิปอย่างว่าแล้วก็กดรับสินค้าอะไรแบบนี้นะฮะ <laughs> ค้างคาว ค้างคาวเป็นเพื่อนกับบาง เดี๋ยวเราจะขออนุญาตถอยห่าง ออกไปนิดนึงจะได้เห็นทั้งตัวนะครับ นี่เอาไว้ใส่ไปแบบวันเด็กเนาะหลังจากปีใหม่สักพักนึงก็จะมีวันเด็กนะครับแล้วก็บางโรงเรียนที่ยังไม่ได้จัด กีฬาสีก็จะมีกีฬาสีอะไรเงี้ยก็ใส่ไปเล่นได้แล้วก็ สงกรานต์ถ้าได้จัดปีนี้ก็จะใส่เล่นสงกรานต์ด้วยอะไรแบบนี้ อุ้ยมีความน่ารักดูดิ โอเค
สินค้าที่ท่านกำลังจะได้รับชมรีวิวในคลิปนี้ ผู้รีวิวสั่งซื้อมาเพื่อใช้งานเองนะครับ ไม่มีสินค้าจำหน่าย หากท่านสนใจสินค้า สามารถศึกษารายละเอียดเพิ่มเติมรวมทั้งสั่งซื้อได้จากลิงก์ใน description ใต้คลิปครับ ขอบคุณครับ
ฮัลโหล สวัสดีครับทุกคนพบกันอีกแล้วนะครับ กับหล่าเนสในรายการ เสื้อผ้าหน้าเนสทางช่องเสื้อผ้าหน้าเนสและ108shareนะครับ วันนี้เราจะมาทำการ unpack แล้วก็ทดลองใส่ชุดแมสคอต สัตว์นะครับซึ่งที่เราเลือกมาเป็นค้างคาวเนาะก็วอลแวร์อยากจะได้มานานนะครับ แล้วก็ ปีนี้น่าจะถึงเวลาแล้วที่จะต้องซื้อมาใส่สักทีนะ หลังจากที่ ได้โอกาสประชาสัมพันธ์เลยนะ มันพูดถึงเรื่องชุดแมสคอตแล้วนะครับก็ เรานี่นะฮะเคยเป็นคนที่อยู่ในชุดแมสคอต หมอพยาบาลนะ ของโรงพยาบาลเอกชนแห่งหนึ่งนะที่เป็น chain แบบมีทั่วประเทศเลยนะ แล้วก็ create หรือว่าคิดท่าเต้น เพลงล้างมือบ่อยๆนะครับ ซึ่งเป็นเพลงของกระทรวงนะ <laughs> ก็ไม่อยากจะเคลมอะไรเยอะนะแต่ว่า มีเด็กๆมาดูมีคนดูมากถึงล้านกว่าวิวแล้วเย้ <laughs> ซึ่งเราก็รู้สึกว่าการอยู่ในแมสคอตมันได้แบบทำอะไร หลายอย่างในแบบที่ถ้าเกิดว่าเราอยู่ข้างนอกอ่ะอาจจะไม่กล้าทำอะไรเงี้ยนะ <laughs> เพราะว่ามันมีหน้ากากบังอยู่นะก็เลยกล้าเป็นพิเศษนะครับอ่ะลักษณะนะครับก็จะเป็นผ้าแบบเป็นขนอย่างนี้นะแบบนี้เหรอที่เขาเรียกผ้าขนสัตว์แต่ไม่ใช่ขนแท้นะ อันนี้ก็รวมส่ง 450 บาทกลมๆนะครับรายละเอียดอื่นๆแบบ ขนาด อะไรอย่างเงี้ยเนาะรวมทั้งรีวิวนะครับไปดูเพิ่มเติมใน ลิงก์ในคำอธิบายใต้คลิปนะครับที่จะใส่เอาไว้ให้นะโอเค ก็ จะเป็นกระดุม แบบนี้แบบไม่ใช่กระดุมแป๊กอะกระดุมแบบนี้มันเรียกว่าอะไรวะ เนี่ยแบบที่มีรูแล้วก็เป็นเม็ดอย่างนี้นะครับ มีอยู่ 4 เม็ดนะอันนี้ไซส์ L นะครับมีไซส์ให้เลือกด้วยนะเขาก็จะบอกว่าไซส์นี้เหมาะสำหรับคนสูงเท่าไหร่เท่าไหร่อะไรอย่างเงี้ยนะแล้วก็ มันจะมี ขายรองเท้าด้วยนะสำหรับคนที่แบบอยากได้ เต็มชุดอะไรเงี้ยนะครับแล้วก็มีฮูดด้วยนะซึ่งเราว่ามันน่าจะเหมาะมากเลยกับฤดูร้อน <laughs> ฤดูหนาวสินะครับที่กำลังเผชิญกันอยู่แต่ว่าวันนี้อุ่นอุ่นขึ้นมาก เรียกว่าร้อนเลยก็ได้นะครับแล้วก็ตรงตูดนะครับมันจะมีซิปเอาไว้คิดว่าเอาไว้ให้เข้าห้องน้ำแหละเอาไว้ขี้ <laughs> นี่ก็เป็นซิปเปิดออกมาได้แบบนี้นะครับอ่ะเดี๋ยวเราจะลองใส่ให้ดูนะครับซึ่ง มันจะร้อนแหละ แต่ก็จะใส่นะฮะ โอเคซิปนี่ก็ ต้องรีบ แกะไว้เป็นหลักฐานแกะถ่ายคลิปไว้เป็นหลักฐานนะครับถ้าเกิดว่ามันมี ตำหนิยังไงก็จะได้ เคลมได้อะไรเงี้ยแต่ว่า กว่าจะเคลมแล้วกว่าจะส่งกลับมาก็คือไม่ทันนะเพราะว่าเราตั้งใจใส่มาปาร์ตี้ปีใหม่นะครับ <laughs> ซึ่งเราจะใส่ยาวๆเลยนะก็มีจัด วันพรุ่งนี้29นะครับ แล้วก็30ไม่มีเนาะมี31 1นะเราก็จะใส่ทุกวันเลย <laughs> ตอนนี้กำลังเริ่มใส่แล้วนะครับ เดี๋ยวจะใส่ให้ดูว่าใส่แล้วมันแบบ พอดีไหมยังไงอะไรเงี้ยนะเราจะ ใช้ประโยชน์จาก ไอซิปตรงตูดนะครับ ให้เป็นประโยชน์นะเดี๋ยวเราจะ ทิวกล้องลงนิดนึงดีกว่า ก็จะได้ไม่ต้องปลดกระดุมทุกเม็ดนะครับไม่ต้องปลดกระดุม ปลดแค่เม็ดบนก็พออะไรเงี้ย แล้วก็จะใส่ขา แกะซิปตรงตูดนะครับ โอ้ขามันแน่นมากเลยอ่ะ มันเป็นขาจ้ำเนาะ ซึ่งเป็นจ้ำที่แบบรัดมากนะครับ แล้วก็อันนี้เราใส่ทับ บนเสื้อผ้า บนเสื้อแขนยาวกางเกงขายาวนะ ราคาไม่เท่ากันนะครับคือถ้าแบบ โอ้ยมันจะไม่ได้ครับทุกคน มันต้องไอ้นี่ไว้ ราคาไม่เท่ากันคือถ้าตัวเล็กๆก็จะถูกนะครับ ก็ตรงไปตรงมา ไม่ใช่แบบตัวเล็กแพงตัวใหญ่ถูกอะไรเงี้ยไม่ใช่ คิดตามปริมาณผ้าที่ใช้ ใส่ไม่ได้ครับใส่จากตรงซิปตรงตูดอะไม่ได้นะ ต้องแกะกระดุมทุกเม็ดนะครับแล้วก็ ใส่ทีละครึ่งครึ่งท่อน นี่นะแกะกระดุมทุกเม็ดนะครับ จริงๆเหลืออีกเม็ดหนึ่งแต่ว่าน่าจะได้อยู่อ๋อที่เราสั่งมาเป็นค้างคาวใช่ไหมบอกไปแล้ว จริงๆอยากได้แบบวัว ยีราฟอะไรอย่างเงี้ยนะครับแต่ว่าสีมันอ่อนซึ่งมันจะสกปรกง่ายแน่ๆแบบไม่ได้หมายความว่าอันนี้สกปรกยากนะแต่ว่ามันเลอะแล้วมันจะมองเห็นยากกว่าอะไรเงี้ยนะครับ เพิ่งไปต่างจังหวัดมากลับมาแล้วก็ ต้องรีบมา ทำคอนเทนต์ให้เพื่อนๆดูกันเลยนะฮะ ต้องมา อันแพ็คถ่ายคลิปอย่างว่าแล้วก็กดรับสินค้าอะไรแบบนี้นะฮะ <laughs> ค้างคาว ค้างคาวเป็นเพื่อนกับบ่าง เดี๋ยวเราจะ ขออนุญาตถอยห่าง ออกไปนิดหนึ่งจะได้เห็นทั้งตัวนะครับ นี่เอาไว้ใส่ไปแบบวันเด็กเนาะหลังจากปีใหม่สักพักหนึ่งก็จะมีวันเด็กนะครับแล้วก็บางโรงเรียนที่ยังไม่ได้จัด กีฬาสีก็จะมีกีฬาสีอะไรเงี้ยก็ใส่ไปเล่นได้แล้วก็ สงกรานต์ถ้าได้จัดปีนี้ก็จะใส่เล่นสงกรานต์ด้วยอะไรแบบนี้นะ อุ้ยมีความน่ารักดูดิ บิน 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 <laughs> โอเค ตรงหัวมันเป็นอย่างนี้นี่หูค้างคาวเหรอค้างคาวก็คือนกมีหูหนูมีปีกนะครับ ประมาณนี้นะครับสำหรับชุดแมสคอตราคา400 กว่าบาทรวมส่งนะก็หวังว่าจะเป็นไอเดียนะครับสำหรับ น้องๆไม่มากก็น้อยนะจริงๆ ไอตัวก็อดซิลล่าเหรอ มันจะมีแผงหลังแล้วก็มีหางอะไรเงี้ย รู้สึกว่าตัวนั้นจะคุ้มกว่าหรือเปล่า <laughs> ไม่รู้เหมือนกันนะอันนี้ก็เป็นชุดแมสคอตชุดแรกที่เราซื้อมา ลองใส่เองนะครับโอเคนะก็ขอจบเอาไว้เพียงเท่านี้นะครับหวังว่าจะเป็นประโยชน์ไม่มากก็น้อยเหมือนเดิมถ้าชอบคลิปนี้นะฮะก็อย่าลืมกดไลค์นะครับใช่กดแชร์แค่ subscribe ไปพบกันใหม่คลิปหน้าลากันไปก่อนนะครับบ๊ายบายสวัสดีครับ <coughs> ถอดก่อน ร้อน จะต้องเอาไปซักด้วยไม่รู้ผ่าน มือใครมาบ้างแม่ค้า คนตัดเย็บอะไรนะฮะ โอเค